สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับวิ่งบนตัวเดียวแม่นๆนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขในวันนี้นะครับมันจะออกตัวไหนนี่ก็ไม่มีใครทราบนะครับมันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับที่ใครจะรู้ล่วงหน้านะครับอยู่ที่ใครนะครับชอบสูตรไหนเนี่ยนะครับก็เลือกเอานะครับช่วงเย็นเราถึงจะรู้คำตอบว่าใครจะทายถูกนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางชุดสรุปโค้งสุดท้ายเนี่ยนะครับมาดูสูตรวิ่งบนที่ผมนำมาฝากในโค้งสุดท้ายนะเป็นสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับ วิธีการคำนวณนะครับเอาหลักหมื่นบวกหลัก10บน3ครั้งบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวก10หน้าครั้งที่2บวกร้อยท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับบวกหน่วยท้ายครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่2บวก5คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวมาดูงวดแรกนะครับ สูตรคำนวณได้เลข7นะครับแล้วผลรางวัลออก757สูตร ก็เข้างวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเลข7ก็มาในตำแหน่งหลักร้อยและหลักหน่วย งวดถัดมาคำนวณได้เลข4นะครับ ผลรางวัลออก544เลข4เข้า10บนกับหน่วยบนนะครับงวดถัดมาเนี่ยคำนวณได้เลข9ผลรางวัลออก979เข้าหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข3นะครับ ผลรางวัลออก063นะครับ3เนี่ยมาในตำแหน่งหน่วยบน งวดถัดมาคำนวณได้เลข9นะครับ ผลรางวัลออก395 9เข้าที่10บนนะครับแล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลข6นะครับ ผลรางวัลออก603 6มาในตำแหน่งหลักร้อยบนนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข2ผลรางวัลออก626นะครับ2เนี่ยเข้าที่หลัก10บนนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข8ออก481 8นะครับเข้าที่10บนนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข5นะครับ ผลรางวัลออก598 5เนี่ยเข้าในตำแหน่งหลัก10บนหลักร้อยนะครับงวดนี้เข้าหลักร้อย งวดถัดมาคำนวณได้เลข1นะครับผลรางวัลออก116งวดนี้เข้าหลักร้อยและหลัก10นะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข0ผลรางวัลออก690 0มาในตำแหน่งหน่วยบนแล้วก็มาถึงงวดล่าสุด สูตรคำนวณได้เลข3นะครับ แล้วก็ผลรางวัลดอก593 3เนี่ยนะครับเข้าที่หน่วยบนสูตรก็ถือว่าเข้าดีนะครับ10กว่างวดนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12งวดรวดนะครับ มาดูตัวเลขงวดใหม่ในวันนี้นะครับ ว่าวิ่งบนโค้งสุดท้ายที่ผมนำมาฝากนะมันได้เลขอะไรนะครับ เอาหลักหมื่นนะครับเลข3 บวกหลัก10บน3ครั้งนะครับหลัก10บนในเลข9บวกกัน3ครั้ง3 9 27บวกร้อยหน้าครั้งที่1เลข1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข4บวก10หน้าครั้งที่2เลข6บวกร้อยท้ายครั้งที่1เลข4บวก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง2บวก2ได้4บวกหน่วยท้ายครั้งที่1เลข1บวกร้อยท้ายครั้งที่2เลข7ตำแหน่งสุดท้ายบวก5คงที่นะครับ3นี่บวก27ได้30 30บวก1ก็เป็น31 31บวก4 35 35นะครับบวก6 41 41บวก4 45 45บวก4 49 49บวก1 50 50บวก7 57 57มาบวกอีก5นะครับ62ได้เลข2นะครับ โค้งสุดท้ายวิ่งบนตัวเดียวของเรานะครับ ได้เลข2นะครับ เลข2ก็คือเลขวิ่งเงินล้านที่ผมบอกไปนะครับนี่เลขวิ่งเงินล้าน นะครับ ผมว่า2มันน่าจะมีนะวันนี้นะครับ และถ้า2มานะครับ ใน ชุดสรุป ที่ผมลงเอาไว้ ก็ จะมีตั้งแต่ 92 02 12 32 62 นะครับ คือให้วิ่งบน2กับ3ฟัน3 2กับ3นี่ผมว่ามันน่าจะมา2ตัวนะครับ อาจจะมาทั้ง2ตัวเลยนะครับ ในชุด3ตัวก็มีตามนี้นะครับ อันนี้คือใบสรุปที่ลงให้เมื่อหลายวันที่แล้วนะครับ2ตัวล่างมันก็จะเด่นสูตร5 6 7ผมวิ่ง5 7แต่ฟันเลข5นะครับคือผมชอบเลข5ในเลขท้าย2ตัวล่างวันนี้นะครับ ก็จะมี50 51 52 70 71 72นะครับ เอามาบอกเลขไหลกันนิดนึงเนาะเผื่อบางท่านอยากจะทราบเนาะว่าวันนี้ เลขไหลมันมาตัวไหนนะครับ เลขไหลวันนี้ตัวเลขมันไปคนละทางนะครับไม่รู้มันจะมาทางไหนเหมือนกันจะเข้าหรือจะหลุดก็ไม่ทราบนะครับแต่ผมก็ต้องลงให้ดูนะครับเผื่อบางท่านอาจจะตามแนวทางนี้อยู่ คือมันเด่น9กับ4นะครับมันไปคนละทางแล้วนะครับย้ำว่าตัวเลขมันไปคนละทาง เลขวินคือ1489นะครับมี14 18 19 48 49 89คือแยกออกจาก4ตัวตรงนี้เลขวินนะครับจับเป็น14 18 19เนี่ยจับ เป็นชุด2ตัวถ้าจับเป็นชุด3ตัวจะได้148 149 189 489ตัวเลขเนี่ยไม่มีเลข2ไม่มีเลข3นะครับไปคนละทิศคนละทางนะครับดังนั้นวันนี้มัน ก็ค่อนข้างยากนะครับไม่รู้สูตรแนวทางไหนจะเข้านะครับ อันนี้ผมลงให้ดูเผื่อใคร ตามแนวทางเลขไหลอยู่นะครับ นี่ผมก็มาดูแล้วมันก็ไม่ได้ตรงกับที่ผมชอบนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาทางไหนนะครับ ย้ำว่าแนวทางเนี่ยมัน ยากมากนะครับ ช่วงเย็นเราถึงจะรู้คำตอบนะว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ แต่ที่ผมชอบนะครับ ผมชอบ ประมาณนี้นะในงวดนี้คือ ตัวเน้นคือ332นะครับ362 632 362 62 662ก็คือชอบอยู่ประมาณนี้นะครับ มาลองมาดูชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะผมทำขึ้นมาอีกนะครับ โค้งสุดท้าย สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ คือวิ่งบนเนี่ยผมก็ยังยึด2 3อยู่นะ ผมว่ามันน่าจะมีนะวันนี้2 3เนี่ยนะครับ แต่ผมฟัน2แล้วกัน ยึดตามเลขเงินล้านเนาะ ถ้า2มาผมก็มี 92 02 12 32 62 72 เพิ่ม 72 ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เน้นตัวเดียวคือเน้น32นะครับ คือเน้นตัวเดียวในถามผมชอบตัวไหน ผมชอบ 32 นะครับ ชุด3ตัวมี 332 362 632 662 แล้วก็เพิ่มเลข7มาอีกตัวหนึ่ง 732 หลักร้อยบนวันนี้เป็นเลขคี่นะครับ ผมบอกท่านผู้ชมไว้เลยนะครับ ร้อยบนนะครับ งวดนี้เป็นเลขคี่หลักร้อยบนอยู่ที่1 3 5 7 9 5ตัวนี้นะจะมาหลักร้อยบนนะครับ5ตัวนี้จะมาหลักร้อยบน ตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมี3นะครับ5 7มี3 5 7หรือ9อยู่ประมาณ 3-4 ตัวนี้นะแต่ผมให้เน้นอยู่ประมาณ3หรือ5หรือ7นี่นะครับ มันก็ตอบยากนะครับมันมี5ตัวนะครับจะให้เลือกตัวเดียวให้ถูกเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับบางครั้งมี2ตัวยังเลือกไม่ถูกนะครับอันนี้มี5ตัวแต่ให้รู้ว่าเป็นเลขคี่ก็พอนะครับ หลักร้อยเนี่ยจะอยู่ที่3 5 7ผมเลยเพิ่ม732ขึ้นมา1ตัวนะครับ732ขึ้นมา1ตัว แต่ในชุดสรุปของผมจะมี932อยู่เห็นไหมครับนั่นนะ ในชุดสรุปที่ลงให้เมื่อหลายวันที่แล้วจะมี932คือเป็นหลักร้อยเนี่ยเป็นเลขคี่นะครับ เป็นหลักร้อยนี่เป็นเลขคี่แต่ก็มี6หลักร้อยนี่เป็นเลขคู่อยู่นะครับคือ6นี่ก็เป็นสูตรหลักร้อยบนสูตรเก่า แต่ผมเกรงว่ามันถ้ามันหลุดนะครับมันอาจจะเป็นเลขคี่ได้นะ ตัวที่ชอบที่สุดนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่3 3 2นะครับ ถ้าหลักร้อยเป็นเลขคี่ในนี้จะมีอยู่2ตัว732 932นะครับ นี่ก็มี932อีกตัวหนึ่ง ในนี้ มี3มี9นะครับ แล้วก็จะมี7ที่เพิ่มขึ้นมาล่าสุดนะ ส่วนเลขท้าย2ตัวล่าง ผมให้วิ่ง05แล้วกัน นะครับวิ่ง05ตัวแรกก็ให้วิ่ง057นะแต่ผมว่ามัน เลข0มันอาจจะมาคู่กับเลข5นะผมก็เลยให้วิ่งทั้ง0ทั้ง5 50 51 52นะผมเน้นอยู่ที่50หรือ05นะครับ เลขท้าย2ตัวล่างเน้น50หรือ05ลอง51 52คือผมชอบเลข5ในเลขท้าย2ตัวล่างงวดนี้นะครับ ขอให้5มาก็แล้วกันนะครับจะเป็น5อะไรก็ได้นะ ถ้าเป็น50 05นี่ยิ่งดีนะครับ แนวทางที่ลงให้ ก็หมดแล้วในคลิปหน้า ก็อาจจะมีสูตรวิ่งล่างตัวเดียวโค้งสุดท้ายลงให้ดูอีกนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับซื้อสลาก เลขไหนไว้ ก็ขอให้ตรงกับรางวัลที่ออกในช่วงเย็นนะครับเดี๋ยวช่วงเย็น ค่อยมาดูกันว่าสูตรไหนจะเข้าบ้างนะครับชุดสรุปที่ลงให้จะมีเข้าบ้างหรือเปล่า แนวทางย่อมมีถูกมีผิดนะครับไม่ได้ถูกทุกงวดนะครับ แต่ละคนก็อาจจะมีเข้าบ้างมีหลุดบ้างเหมือนกันไม่ได้ให้เข้าด้วยทุกงวดเสมอไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับใครชอบแนวทางแบบไหนเลือกเอานะครับถ้าตรงใจก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูถ้าไม่ตรงใจก็เลื่อนผ่านนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรวิ่งบนตัวเดียวโค้งสุดท้ายนะ เลข2นะผมชอบเลข2วันนี้ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ